อันนี้เล่นอะไรก่อนครับพี่
แอปเอเล่นขายี่ห้าสามสิบ
ปุ๊บ ยี่ห้า
ยี่ห้าหรือสามสิบก็ได้
หรอ
warm warm
เล่น เอาเข้าเฉยๆเหรอ
ใช่
warm warm warm
มึงไล่ไหวเหรอ
warm warm ก่อน warm ก่อน
มึงก็เปิดดิ
สั่นแล้วเนี่ยแค่นี้ก็สั่นแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้ากับช่อง ICOA Workout นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ Walk เนาะ อี พี ที่ อะไรวะ สิบสี่เปล่า
เอาท่าอื่นได้ปะ
ฮะ
เล็กหลังเอาเล็กหลังเอาท่าอื่นได้ปะ
เล็กหลังเดียว ใครบอกใครบอกเอาเอาท่าอื่น
ไอ้เต้เต้พูดท่าอื่นได้ปะ
หลอนเลยอันนี้ก่อนนี่หลอนเลยเล็กล้างไปหลอนเลย โอ้ย โอ้ย เปิดด้วยท่าแรกเนาะด้วย adductor ขาใดเนาะวันนี้ walk Legday โอ้ย
ใช่
โอ้ย บาเบลเล็กล้างเหรอ
แล้วแต่เดี๋ยวค่อย
บาเบลเล็กล้าง
ใช่ เดี๋ยวเล็กหลังเล่นปะล่ะ
ไม่เล่น หลอนเลยเฮีย อันนี้โค้ชฟิลนะครับ วันนี้ลำดับการเล่นก็จะเป็นโค้ชฟิลลำดับแรก แล้วก็น้องคอปเตอร์ลำดับสอง อ่าจานเอลำดับสามแล้วก็ผมลำดับสี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้เริ่มต้นด้วยเซตที่สองนะ น้ำหนักที่เราใช้กันก็จะอยู่ที่ ร้อยสิบปอนด์นะครับร้อยสิบปอนด์ สี่สิบเก้ากิโล ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆยี่สิบสอง ยี่สิบสามโอ้ยยี่สิบสี่โอ้ย ครับ โอเคไป เซตสามครับเพื่อนๆโค้ชฟิลผมตัดตรงนี้แหละผมไม่อัดละ เนี่ยเพื่อนๆดูเสื้อดิ เสื้อไซโคแม่งโคตรเท่อะ โคตรเท่เสื้อไซโคอ่ะโอ้โหแม่งโคตรสุดเซตที่สาม ยี่สิบ
มา
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ปึ๊บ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 ดี
เชีย เชียโอ้
เหล้ากลิ่นพะโล้อะ
นะ โอ้ลายโล อันนี้ก็คือท่าที่สองนะครับเป็นท่า squat นะครับเพื่อนๆก็เซต warm เนาะเซต warm ทั้งหมดเลย
มาตีสี่ตีห้าไง วงต้องสามเขา
ช่วยเก็บเพจหน่อย
เออเล่นนี้ต้องสามไม่วอร์มมันไม่ถึงไง
ผมถามนะเนี่ยผมจะเวทนะปั่นจักรยาน
นะเขาเต็งหนึ่งในรุ่นเลย
รับจากหลังมาดิ
เต็งหนึ่งในรุ่นเลยตัวตึง
สุดว่ะ
เขาจะเอาเหรียญเกมออกมาให้มีคน
ค่าเฉลี่ยนะ หารด้วย
น้องคอปเตอร์นะครับน้องคอปเตอร์ โอ้
แต่ถ้าหารอ๋อมันต้องหนักเท่ากัน
จัดไปจัดไป
ยกเข้ากันทุกอย่าง ผมเป็นคนที่เพื่อนเขาแข่ง
เดี๋ยวกวัดแนวตั้งให้ให้มึงไปลงเสื้อไซโค นะ
อันนี้ไม่เคยแข่ง แต่แต่แต่ถ้าผมต้องจัดอ่ะทุกคนวอร์มแบบชายเดินไปเดินมาแบบ มั่นใจเยอะ
น่าจะเยอะ
ใส่ดิใส่ดิยี่สิบไป
รุ่นกว้างเลย
ยี่สิบไป
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไอสัตว์ใจเย็น
เก้าหก อย่างแค่เบาๆจากเนี่ยเก้าสิบหก
ก็รุ่นเราจากโค้ชอยู่ก็ห้าคนแล้ว
บ้าไม่เอาสองรุ่นมารวมกัน ปกติมันเป็นเก้าสิบห้าเก้าสิบหกบวก แปดสิบเก้าเก้าสิบหกบวก ก็เจ็ดสิบเก้าเราเอาโป้อะเป็นห้อง เจ็ดสิบเก้ารุ่นแปดสิบเก้ามันเรียกมันเรียกทีเนี่ย
ตุ้ยตุ้ยเลย เดินแบบตุ้ยตุ้ยเลย
ไม่เคยไม่ได้
เซตสองของสควอตนะครับ หนึ่งร้อยกิโล โคตรสุด เซตสาม ร้อยสี่สิบครับเซตสาม
เราใช้เราออกทั้งปีไงเราเราเรื่องห้าวัน
ได้ก็ปล่อยไป
เล่นเหี้ยอะไร
นี่ไม่ใช่ตลกนะหนักเนี่ย เฮ้ย มึงคิดว่ามันตลกวะ
ตลกพ่อ
มึงคิดว่ามันตลกวะน้ำหนักนี้นี่ไม่ใช่นี่น้ำหนักไม่ใช่นี่นี่โหดโหดแล้วหนักเนี้ย
อะไรของมึงวะ
บอกเลยว่าโซ่ไม่เคยแตกน้ำหนักเนี้ยนะ
แต่ต้นปี
อันนั้นรู้ใช่ไหมว่าถ้าพลิกปลาเขาพลิกกันยังไง
รู้รู้
อ่าได้ ชอบทำตัวเป็นภาระนะ
ขอบคุณนะ
ไปต้องตก
เฮ้ย ไปเลย
ย่อดิ easy โคตรสุดเลยสัส save อย่างนี้เลยดีกว่า โคตรสุดอ่ะ save แบบว่าถึงใจนะ โอเคโคตรสุด
กูเล่นมาแล้วไอ้เหี้ย
กูเล่นมา อย่าพึ่งไป แวะก่อน เฮ้ยไป ไป
สิบทีสิบที
ให้มึงออกหรอก ลงไปแล้วอ่ะ
จับนมกูทำเพื่อมึงไอ้สัตว์
ทีนึง ให้กูจับหาง่ายๆล่ะ ทีนึงทีนึง
ทีพ่อสามครั้ง
ทีนึง ให้กูจับอะไรเล่า เนี่ยกระดกกระดกกระเด้งกระเด้ง
กระดกพ่อกระดกอะไรมึง
น้ำหนักวอร์มนี่หว่า
ทีนึง
กี่ทีวะ
แม่งโคตรสุดเซตสี่
ไปดิไปดิได้พี่ก็แค่เชิดออกมาพี่อย่าหน้าที่ก็พอเดี๋ยวผมพิมพ์ตาม ไป เออไม่ไหวแล้วทีเดียวพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เขาจะหมดทุกแรงๆสองทีหรือเปล่า
เอาดิเอาดิ
ต้องการปะ
เอาดิ
ต้องการปะ
เอาดิ
ต้องการไหม
เอา เอาดิ
เฮ้ยสัตว์
ช่วยเลยเหี้ย
ไปเอา
แต่ทาเซฟต้องกินใจ
ไปต่อ
โอ้
ไป
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยลุย
ไปไปห้าทีห้าที เออ
ดีดอกไม่ไหว มีแต่ใจที่กระจอกไป
เออ
มีแต่ใจที่กระจอกไป ฮะ โอ้ยเชี่ย ไป
เออ
อีก
มีแต่ใจเท่านั้นแหละที่กระจอกไป
เอออีกสองทีสองทีสัตว์กูให้มึงเก่งง่ายๆเลยไอโก้ ไอโก้ ทีนึงทีนึง
ไอ้ควาย
เออเออได้ ได้ ได้ alright ขยับด้วยขยับกระดกกระดก เออกระดก
ท่าที่สามนะครับ Romanian Deadlift หรือ Stiff Leg Deadlift ก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนสะดวก เนาะ
เฮ้ยเปิดพัดลมไม่หนาวอ่ะ
หนาวดิไอ้เหี้ยกูหนาว
หนาวไหม
หนาวหนาวหนาว
หนาวไม่ได้ไม่ได้ เตี้ยไม่พอพี่ โอเค
เสร็จแล้วเหรอ
โก้กับ กับห้องการตีความว่า การโก้ตีความว่าตีความ ยืดยืดตรงกลาง
ก็ เซตนี้นะเพื่อนๆแบ่งกันเป็น กลุ่มละ สองคน เนาะ ผมกับพี่เอก็ เมื่อกี้ได้ทำ barbell Romanian deadlift แล้ว ตอนที่ผมทำ barbell Romanian deadlift เนี่ย ฟิลกับน้องเตอร์เนี่ย ก็ได้เล่น ดัมเบล Romanian deadlift เนาะ พอครบ สี่เซตปุ๊บก็สลับกัน ผมก็มาทำดัมเบล ส่วนฟิลก็ไปทำ บาร์เบล เดี๋ยวให้ดู
แม่งไอ้เหี้ย back extension มันเนี่ยไอ้สัตว์ มึงยัง feel มันได้อยู่หรือเปล่าวะ ว่าแล้วไม่แฮมไม่โตไอ้สัตว์แฮมไม่ย้อยก็ดูเลนส์มึงดิมึงเอาเพจมาสี่อันอะไป
เอาไว้ซุปเปอร์แมนเล่นสัตว์
อย่าหนีแม่ไปเล่นโยคะกูบอกแล้วตอนเด็กๆอ่ะ
ไม่น้ำลายไหลเหรอวะ
อะไร เดี๋ยวว่างั้น
อย่าไปล้ออย่าไปล้อใครเขานะ ถ้าเอียงแต่ว่ามันจะ
เก็บดีมาก เก็บดีมาก
เพิ่มระยะการยืดให้มากขึ้นทีนี้ เวลาเรายืดได้มากขึ้นแค่นี้มันก็โดนแล้วมันจะองศาการเตะมันจะ มันจะคล้ายๆกับจะให้ยืนตรงแต่ว่าถ้าเอียงมันอาจจะเตะแค่นี้มันจะเตะง่ายกว่า อะไรประมาณนี้
ก้มๆเงยๆแม่ง
ไม่มาจากพูดเลยว่า
ต่อให้ก่อนนะวันนี้ต่อให้วงวง
หนึ่ง สอง สามสี่นี่คือท่าที่สี่นะเพื่อนๆ
สี่ก็พอแล้ว
เซตแรก leg extension เนาะ เก้าเก้าสิบปอนด์นะเพื่อน กี่ครั้งนะเพื่อนกี่ โอ้ยเหี้ยหนักรองเท้า
สี่หนักรองเท้า ตัวกูร้อนๆไหม ตัวกูโคตรร้อนนะกูบอกเลยพอกูจับตัวมึงตัวมึงเย็นอ่ะ มึงตายยังวะ
อยาก
โอเค
โอ้ย
ฉีดยาไหม
แรงไม่มีฟิลก็แรงไม่ค่อยมีเหมือนกันปกติเล่นสองร้อยกว่าอันนี้เล่นแค่ร้อยร้อยหกนะ
ใช่ ว่าเป็นวันออกกำลังกายมาแล้วต้องเบาบ้างนะเปล่าหรอก
เออ มันมีวันเบาวันหนักบ้างการกินการพักผ่อนของตัวเองนะ
ใช่
ผมก็แรงไม่มีเหมือนกันวันนี้ ไม่ได้โค้ชฟิลช่วยผมตายเลย
บอก
ไซโค อีกครั้งสิบห้า
สิบ สิบเอ็ด
สี่ สิบห้าไปสิบหกไป
เจ็ด
ทีหนึ่ง
ขามใหญ่ขึ้นหน่อย
Stay right now. Now. Stay right now. เซตสามร้อยห้าสิบเฮีย
สามร้อยห้าสิบวอมวอม
ร้อยห้าสิบปอนด์
วอมเข่า
สิบปอนด์ก็หกสิบเจ็ดกิโล ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย
ทางสู่แชมป์ระยอง
ไม่ดี
โกโก้ บาระยอง ผันตัวมาเป็นนักเพาะกามเอ้ย
สี่เอ้ย
เพาะกาย
หก
น่าภูมิใจในตัวนายวะ
เก้า สิบ
สุดยอดเลย
สิบเอ็ด
โอ้ยเช
ห้า สี่ ขอบคุณทุกคน ที่มารับชม รับดูวิดีโอของเราด้วยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็เอาท่าไป ก๊อปปี้นะครับแล้วก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับช่อง ICOA Workout ของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนก็ขอบคุณทุกคนครับ ครับ
เฮ้ยมึงไหวปะเนี่ยพี่ตู่ถึงจะถามว่าก็
โอ้